ครสั้น fc เรื่องเพื่อนปลอม พี่บาสหนูขอไปเล่นกับเพื่อนนะ ครับฮะลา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 อุ้ยอุ้ยลืมรถอันนั้นด้วย รถฟีโน่สีน้ำเงิน แต่อยากได้เป็นสีแดงมากเลย ขับรถดีๆล่ะโมเม ค่ะค่ะค่ะ นั่นไงเรา อุ๊ย ร้านซ่อมรถอยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมทางแล้วนี่นา เออ เอิมน่าจะอยู่ตรงนี้นั่นแหละ โอ้ยจำเมืองที่ซ่อมรถได้ด้วย อุ๊ยเฮียทำไมเขาไม่สร้างที่ใหม่ให้ล่ะสมัยทำไมไม่สร้างที่ใหม่ให้เราเลย โอ้ยวันนี้ต้องปรับแต่งใหม่แล้ว อาจ่ายหน่อยค่ะ ทั้งหมดกี่บาทแล้วคะ เป็นรถฟีโน่แดง จากฟีโน่น้ำเงินจากเป็นฟีโน่แดงไปแล้ว กี่บาทคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ไปแล้วนี่นา โอเคไป อุ๊ยแล้วเดี๋ยวย่าโอ้ยเจ็บเนี่ย โหยรถชั่ว ฟีโน่แดงกำลังอุตส่าห์ทำใหม่อยู่นะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า จะได้ไปเจอว่าใครเป็นคนที่ปลอมเรา นี่ไง บ้านพี่แม็กเราเอง ไปทางนี้ดีกว่า บ้านพี่แม็กหรือพี่บาสกันเนี่ยเรียกชื่อไปสลับชื่อกัน ว่าไง นั่นไง อยู่ตรงนู้นไง โอ้ย นี่รถก๊อฟปะเนี่ย จอดตรงนี้เลยดีกว่า นี่เธอ เราขอเล่นด้วยสิ
เยโมเมเหรอ ไม่อยากเล่นด้วยหรอก เสื้อผ้าเหมือนเหมือนอิงเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่ใครจะไปเล่นด้วยล่ะ
นี่พวกเธอสองคนเราเล่นด้วยสิ
ไม่ก๊อปอิงนี่นาอิงนี่นา
เธอจะให้เราเล่นหรือไม่เล่น
ไม่อ่ะ ชุดเสื้อผ้าเหมือนอิงเลย เสื้อผ้าก็เธอซื้อมา ย้อมสีผมตามอิงด้วย จริงไหมมะนาว เธออย่าให้โมเมเล่นสิ จริงจริงจริงโมเมน่ะนิสัยไม่ดีเลย โมโหก็โมโห นั้นมะนาวเราไปกันเถอะ จริงจริงจริงยโมเมนิสัยเสีย ไปเถอะ นี่ พวกเธอเราไปเล่นก่อน เราไปเซเว่นก่อนนะ ได้เลยฟ้าใส
ได้เลย ฟ้าใส
ไปเล่นตรงนั้นดีกว่า ไหนบอกจะไปเซเว่นไง นั่นอิงไปด้วยนะ ได้เลย รถฟีโน่คันนี้สูงดี เอาคันนี้เลยดีกว่า ขี่ฟีโน่แดงไปเซอีเลเว่น เซเว่นอีเลเว่นจ้ะ อิง <laughs> อยากเรียกอย่างนี้ไปเฉยๆล่ะ <laughs> มาทางนี้เลย ยังลงรถไม่หยุดอีก ตรงไปเลย มี มี มีเจลตรงไปเลย โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ อิง ไม่ต้องบอกเราก็ได้จ้ะ เซเว่นหรือยูมาร์ทกันแน่ เราอ่านเป็นยูมาร์ท เข้าเซเว่นเลยดีกว่า ทำไมเสียงมีเจลอะ เปลี่ยนหลายวันเลยอะเออ เธอเรียกเราว่ามีเจลหรือมินนี่ก็ได้
ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า ขับฟีโน่แดงดีกว่า อันนี้คันเรานี่นา จะไปเซเว่น คันนี้นะก๊อปจริงๆ นี่เหรอ ยายอิง มาอีกแล้ว
เจอโมเมครั้งหนึ่งแล้วไปอิง ไม่อยากมาเซเว่นเลย จริงๆ เจอยายโมเมนะ อยากตีมันจริงๆ นั่นนี่หว่าไม่อยากอยู่เลย ไปเลยดีกว่า นั่นไง คันนี้ของใครนะฟีโน่ทั้งคู่ อันนี้ฟีโน่ แล้วอันนี้ฟีโน่ของแท้ซื้อจากเกาหลีด้วยนะ อยากดูคันนี้บ้างสิ ของใครล่ะคันฝั่งนู้น
ใครเสียงใครเนี่ย ยุ่งกับรถฟีโน่แดงของฉัน นี่ พวกเธอ ยุ่งอะไรกับรถฟีโน่แดงฉัน
อะไร รถฟีโน่แดงฉันคันนี้จ้ะ โตไปนะฉันจะเป็นสาวขี่ฟีโน่แดงไปเลยจ้า
ยุ่งอะไรกับรถฟีโน่ของฉัน ยุ่งกับฟีโน่แดงไม่ได้นะจ๊ะ
ทำไมล่ะ ฉันจะยุ่ง